จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
ฉันจะแสดงวิชาที่ฝึกมาให้ดูเป็นขวัญตา
ฉันก็ไม่อยากจะงัดท่านี้ออกมาใช้เช่นกันมารีไกลนะช่าง
ลมหายใจเข้า
อะไร เฮ้ยป้องกันได้กันเลย
ข้าไม้ตายพายุคลั่งยาบันทอร์นาโด
Hola, niño.
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
ปันดีครับ
อะไร
ข้าไม้ตายพายุคลั่งยาบันทอร์นาโด
ว้าโอ้โหมันโหดไปหรือเปล่า
คือลือน่ะ
อิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ถ้าไม้ตายพายุคลั่งยาบันทอร์นาโด
แล้วก็ชนะแบบ easy